วันนี้ต่ายมาจัดทำคลิปนะคะ เพื่อมาเก็บตัวอย่างก่อน แล้วก็ลองทดลองทำคลิปดูก่อนว่า ทำแล้วจะดูรู้เรื่องไหม เกิดความเข้าใจไหมนะคะ มาชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายลงพื้นที่นะคะ จะพามาชมอีกโครงการหนึ่งค่ะ เกี่ยวกับโครงการ พลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ของจังหวัดขอนแก่น มาชมดูนะคะ นี่ค่ะ ป้ายโครงการนะคะ ป้ายโครงการแล้วแต่จะพามาดูตู้อบนะคะ ซึ่งใช้ประโยชน์มากมายค่ะ
เห็นไหมคะมะม่วงนี่คือกำลังเจาะดอกเลย จะชัดนะคะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยโรงอบเนี่ยคือ ตามวัตถุประสงค์แล้วคือเราจะเอามาอบมะม่วงพวกเนี้ยแต่เนื่องจากมะม่วงคือมันจะออกพีคๆก็คือประมาณมีนาเมษาประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่เขาไม่ได้อบมะม่วงเนี่ยเราก็จะไปดูกันว่าเขาเอาไปอบอะไรกันบ้าง
เพื่อหนึ่งป้องกันแมลง สองทำมะม่วงปลอดภัยจากสารเคมี แล้วก็ผู้บริโภคก็จะปลอดภัยเมื่อได้รับประทานผล มะม่วงตำบลป่าปอครับ
ค่ะ นี่คือพื้นที่การเกษตรนะคะ พื้นที่การเกษตรทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีปลูกพืช ผักสวนครัวนะคะ ซึ่งในการรดต้นไม้เนี่ยจะใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยในการรดก็คือใช้สปริงเกอร์ทั้งระบบเลยค่ะ